เฮ้ย ใครเนี่ย หน้าเหมือนแฟนเราเลย ใช่ไหมว่าโครงหน้านี่ ใช่แน่เลยเอ้ยเอ้ยใช่ ใช่แน่ ใช่แน่แน่ เดี๋ยวเถอะ
ฮายที่รัก รอนานไหม กินอะไรหรือยังเอ่ย
ไม่อยากจะกินแล้วอ่ะ กินไม่ลง
ที่รักทำไมหรอ
เนี่ย พี่รู้ความจริงแล้วนะว่าเราไปทำศัลยกรรมมา
ไม่เราไม่เคยท
เนี่ย ภาพเก่าใช่ไหม ดูสิ ดู ดู
ำเขารู้หมดแล้ว ฉันอุตส่าห์ไปทำศัลยกรรม ฉันอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเขา ฉันจะไม่ขออยู่บนโลกนี้ต่อไป ฉันมันไร้ค่า ฉันมันไม่มีคนรัก ฉันไม่อยากอยู่บนโลกนี้แล้ว อยากตาย
สวยแล้วมึง
มึงรีบรีบรีบได้ใช่ไหมล่ะ
ได้แล้วแหละ
Remix by Mr. Rap.
ข่าวด่วนทันโลกวันนี้สวัสดีครับ พบกับผมนายอาลิฟอุเซงแมและคุณอมรินทร์
เอ้ย อิมร้อน
ข่าวด่วนวันนี้นะครับ สาวอกหักกรีดลั่นเมือง สิ่งก่อสร้างเสียหายนับร้อยหลัง ที่หอดูนกตำบลรูลาแป เอ้ย
เอ้ยอะไรอะมึง เฮ้ย รุสมีแร่อ๋อรุสมีแร่เออ
ครับจังหวัดปัตตานีมีสาวคนหนึ่งถูกแฟนบอกเลิกครับทำให้เขานั้นเสียใจและกรีดร้องออกมา ซึ่งเรื่องนี้สำคัญมากครับสำคัญยังไงไหนลองเล่าต่อที่คุณอิมรอน
ก็
คือประเด็นมันอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม ด้วยความเคารพเอาล่ะผู้ความเป็นธรรมของทั้งสองฝ่าย เดี๋ยวไปติดตามที่คุณอัศมากันครับ
สวัสดีค่ะดิฉันนะคะนางสาวนุรัสมาโมฮัมหมัดค่ะนักข่าวจากช่อง BMW1 ค่ะตอนนี้นะคะดิฉันนะคะก็อยู่ในเหตุการณ์จริงค่ะจากเหตุการณ์เมื่อตะกี้นะคะที่เกิดปรากฏการณ์กระจกแตกค่ะตอนนี้นะคะเดี๋ยวดิฉันจะพาไปพบกับผู้ที่ได้รับความเสียหายจากเหตุการณ์นี้ค่ะเชิญเลยค่ะ นี่นะคะคือผู้ที่ได้รับความเสียหายค่ะก็คือมาอยู่ในกรงนี้นะคะเนื่องจากว่าเกิดอาการหวาดกลัวหวาดระแวงค่ะค่ะเกิดอะไรขึ้นคะ
ค่ะดิฉันอะขึ้นห้องกับเพื่อนใช่ไหมคะแล้วก็หลังจากนั้นอะดิฉันก็แต่งตัวปกติค่ะเหมือนกับทุกวันแต่ก็สักพักเนี่ยนะคะกระจกมันแตกออกมาดิฉันก็แบบไม่รู้จะทำยังไงก็หนีเลยค่ะ
แล้วอีกคนนึงเหรอคะเกิดอะไรขึ้นคะ
ดิฉันนะคะอัมนีนะคะเป็น beauty blogger ชื่อดังของประเทศไทยค่ะ กำลังรีวิวสินค้าอยู่ค่ะแล้วก็อยู่ดีๆกระจกก็แตกค่ะทำใจไม่ได้ค่ะแค่นี้นะคะ
ต่อไปนะคะเราจะมาดูสาเหตุการเกิดนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นส่งต่อไปให้คุณกิติได้เลยค่ะ
ขอบคุณคุณอัศมาครับ จากเหตุการณ์นะครับเราจะสังเกตเห็นได้ว่าจะเกิดจากการเปล่งเสียงของมนุษย์นะครับ ซึ่งจะมีลมนะครับที่ออกมาจากปอดผ่านท่อลมกล่องเสียงคอหอยแล้วก็ช่องปากครับ ซึ่งตัวที่จะทำให้เกิดเสียงนะครับ คือบริเวณกล่องเสียงครับ ในกล่องเสียงนะครับจะมีเส้นเสียงนะครับที่ขึงตึงอยู่ เมื่อมีลมผ่านเข้าไปนะครับ จะทำให้เกิดการสั่นนะครับทำให้เกิดเสียงสูงและเสียงต่ำนั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปดูวิดีโอตัวอย่างกันนะครับ
สวัสดี สวัสดี ฮัลโหล สวัสดี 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 ใช่หรอ
สำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าที่ครูปูเป้สั่งงานครับ
ขอบคุณครับ